เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาดูสามลุมหนึ่ง ว่าใครจะไปก่อน มา เอาเอาเอา เฮ้ย มึงแกล้งน้องกูได้ไง นี่ ไอ้นู่น มา มึงเลี้ยงหน้ามาเลย ดูดูเต้มา
ลงเปล่าเอาดิ
ไอ้แต้ไอ้เหี้ยไม่ช่วยเลย เอาดิ เอาดิ
ครับ สามลุมหนึ่งไม่ใช่หนึ่งลุมสามนะพี่
อะไรพวกมึงเนี่ย
เอาเอา
ไปโต้ไปโต้ดิ
อุ้ยอุ้ยเกี่ยวเทลงไป
โต้บ้างไม่โต้ไม่อะไรเลย
เอาอุ้ยโดนก่อนเลย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะนนท์เรียบร้อยไหม ท่าใหม่ เอาหน่อยดิพี่หมดยกเลยนาทีเดียวแล้วเอาหน่อยดิสิบดิสิบดิเอาสิบดิ สิบดิสิบดิ อุ้ย เอาเอาลุกดิลุกดิลุกดิเร็วดิเร็วดิลุกดิลุกดิ หนึ่งลุมสาม
เก่งจังไอ้สัตว์พวกมึงเก่งจัง
ผมมาสองคนพอโดนดู มาไหม ไม่ช่วยเลย มีมันเหมือนไม่มีเลย
ไม่เป็นไร
ไหวอยู่นะพี่
เดี๋ยวตัวตัวเรื่อง
เดี๋ยวตัวตัวรู้เลย